เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับที่ดินเชิงเขาครับโฉนดครุฑแดงด้วยหายากมากครับ เรียกว่าเชิงเขาเรียกว่าอยู่บนเขาเลยก็ว่าได้ครับเหมาะทำรีสอร์ทบ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศสบาย มีเพื่อนบ้านครับไม่ต้องห่วงไม่เปลี่ยวไม่ไกลร้านค้าไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวกถนนหนทางน้ำไฟสะดวกครับ โฉนดครุฑแดงนะครับเชิงเขาแล้วได้โฉนดครุฑแดงด้วยหายากมากเลยนะครับ ราคาเพียงไร่ละล้านกว่าๆเอง1,390,000 บาทที่บนเขาแบบนี้นะครับ ราคางี้สุดคุ้มเลยทีเดียววิว สวยงามพออยู่บนที่สูงแล้ววิวสวยมาก มองเห็นกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาและยังติดลำธารด้วยครับแปลงนี้ติดลำธารด้วย มีให้เลือกถึง3แปลงเลยทีเดียว ไฟฟ้าประปาเตรียมไว้ให้ที่หน้าแปลงแล้วนะครับ ห่างจากถนนหลักเข้ามาแค่900 เมตรเท่านั้นเองไม่ไกลครับไม่ไกล ที่ทำเลอย่างนี้สุดคุ้มเลยทีเดียวลำธารน้ำใสไหลเย็นครับลำธารภูเขาลำธารธรรมชาติ น้ำสะอาดนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่บ้านค่ายระยอง ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนัดดูที่ดู หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ